สวัสดีทุกคนนั่นแหละนะครับผม เห็นไหมครับ ผมนั้น ผมเปลี่ยนเกมอีกแล้วครับ ใช่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Roblox ใน map น่าจะเป็น map อะไรวะ map สร้างเรือแล้วมั้ง ไม่ใช่นะ แป๊บนึงนะ อ๋อ สร้างอย่างนี้เหรอ แป๊บนึงนะ ผมขอสร้างเรือก่อน กดยังไง ติ๊กถูกอ่ะ โอเค ได้ละ มันคืออะไรวะ กูสร้างเรือยังไงวะเนี่ย เอาแบบ basic เลยแล้วกัน แบบไม่ตรง โอเค ชิบหายแล้ว โอเค เอาออกก่อนนะ ปึ๊บ โอเค อ้าว หมดแล้วเหรอ อะไรกัน ปึ๊บ แล้วก็ นี่ เบาะ ปึ๊บ ขึ้นไปสักสองตัวนะท่านผู้ชม เอาไป โอ้ มันหมดแล้วว่ะ บล็อกก็หมดละ แล้วเราจะไปยังไง อ๋อ ไอ้เวร สร้างใหม่ได้ไหมนะ ไอ้เหี้ย อุตส่าห์ทำซะดี ไอ้เหี้ยอะไรกัน แบบนะ โอ้ เน็ตไม่โหลดแป๊บนึง กูสร้างยังไงวะครับท่านผู้ชม ยอมรับได้ไหมว่าสร้างไม่เป็น เกือบตายไหมล่ะมึง ออกมา ออกก่อน ผิด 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 แป๊บนึง ปึ๊บ ปึ๊บ ไอ้เหี้ย ผิดอีกแล้ว เอา ออกไป ปึ๊บ ไหนแล้วเนี่ย ปึ๊บ โอเค เราจะเอาน้อยๆ นะ น้อยๆ แต่ความแรง 100% ปึ๊บ เอาตรงนี้ ชึบ แล้วก็อันนี้ ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เบาะ ตรงนี้ โอเค เสร็จแล้ว แล้วเราจะไปยังไง อุ้ยเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยแม่งเอ้ย โคตรตาลายเลยแบบท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้ขอไปขอไป ไอ้กูก็โง่ตั้งนาน มาท่านผู้ชมมา เชียเออ ตรงนี้นะ อันตัว ชี้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดด easy แบบ รู้จักเปล่า สเปโร่รู้จักเปล่า ชิวๆกับดันด้วย โอ้ย โอ้ชิวเลยดัน มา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  ไม่ชนจะไม่ชนนะไม่ชนนะครับ ไม่ชน ไปทางนี้ดีกว่า ทางนี้ดีกว่ามันจะ ลุ่งเกินไป จะไม่ดีเอานะครับ ปึ๊บไม่โดนเลยนะ เชี่ยชิบหายแล้วไอ้เวรเย้ย นี่ครับ สงสัยปุ่มไม่เข้าเรื่อง คุณผู้ชมด้วยนะ ผมแม่งอยากรู้ไง ว่าปุ่มนั้นมันคือปุ่มอะไร ปุ่มแม่งไป กดโดดเว้ย แล้วก็ตกจากเรือเลย นะครับ ไม่ครับเราซื้อ เราไม่มีตังค์นะครับ อุ้ยได้กล่องสมบัติโง่ๆมันกล่อง มันทำลูกเสือเลย สร้างเรือ เอาเรือแบบเหมือนเดิมเลยนะ แต่เรานั้นจะไม่กดปุ่มมั่วซั่วนะครับ เพื่อความปลอดภัย อีกแล้ว แป๊บนะแก้หน้างานก่อนแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เอาออก ไม่ตรงนี้ตรงนี้ อือหือมันถึงต้องแถบเลยนะ ปึ๊บ โอเคน่าจะไปได้ ในส่วนเครื่องยนต์เอนจิน ปึ๊บ เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็เบาะ เบาะ เบาะ โอเค ปึ๊บ แล้วก็นี่ผมไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ใส่ไปนะ ก็มีไม่ใส่ก็ใส่ ใส่ไปเถอะ เพื่ออะไรวะ ผมอยากรู้อะ ไป เราจะล่องเรือกันแล้วนะ แป๊บนึงขอโดด กระโดดขึ้นเรือ อ้าว โอเค มาแล้ว ตกใจหมด นึกว่าตกเรือ ไปแล้ว ไปแล้ว มา เราจะมาแบบจริงจังเกมเมอร์ เกมมิ่งนะ พูดไป มา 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 โอ้โห ด่านแรกก็อีซี่ เหี้ยอะไรดังวะนั่นน่ะ มา เว้ย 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 แล้วมึงรู้ไหม เชี่ย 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 เกือบครับ เกือบ ท่านผู้ชมครับ นี่เมื่อกี้มันแหลกอะ แล้วก็มันก็ เราจะไม่พูดมากนะ เราจะใช้สมาธิ ด่านนี้แหละที่กูตายไป ปื๊ด ยิงยาวครับ ยิงยาว ปื๊ด ปื๊ด เหี้ยเลย ท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่านะ ไว้ต่อพาร์ทหน้าเลย